ทิ้งท้ายได้ดี บัวขาว ตอบสื่อเจ้าถิ่นหลังโดน โคจิ คู่ชกญี่ปุ่นพูดจาเหน็บแนมตลอดไฟต์ควันหลงศึก Japan Martial Arts Expo คู่ระหว่าง ดำ ดอทคอม บัวขาวบัญชาเมฆนักชกขวัญใจชาวไทยพบกับโคจิทานากะคิกบ็อกซิ่งชาวญี่ปุ่นที่สังเวียนบันไตโยโกฮาม่าประเทศญี่ปุ่นเมื่อคืนวันเสาร์ที่ สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมา โดยผลการแข่งขันอย่างที่ทราบกันไปแล้วว่าไม่มีการตัดสินเนื่องจากมีการกำหนดเอาไว้ก่อนการชกว่าหากไม่มีการน็อกกันเกิดขึ้นในช่วง สาม นาที สาม ยกของกติกามวยสากลจะไม่มีการรวมคะแนนเกิดขึ้น ภายหลังการชกเสร็จสิ้นสื่อญี่ปุ่นได้สัมภาษณ์นักชกชาวไทยเกี่ยวกับประเด็นที่โคจิทานากะพูดจาถากถางเจ้าตัวในงานแถลงข่าวว่าโกรธหรือไม่ มีควันพุ่งใส่หน้าผมและมีการพูดเหน็บแนมผมมากมายที่ล่ามแปลให้ผมทราบ แต่ผมไม่ได้สนใจมัน ผมสนใจแต่การขึ้นชกบนเวที ผมไม่ได้โกรธเขาเพราะคิดว่าเขาแค่ต้องการแสดงให้แฟนมวยตื่นเต้นและสนใจเกี่ยวกับการต่อสู้ครั้งนี้ แต่ผมก็ประหลาดใจเกี่ยวกับเหตุการณ์ทั้งหมด เพราะมันถือเป็นครั้งแรกที่เห็นคู่ชกเข้าร่วมการแถลงข่าวด้วยการสูบซิการ์ผมคิดว่าเขาแค่แสดงแต่พออยู่บนสังเวียนเขาก็เต็มไปด้วยจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ พร้อมกันนี้บัวขาวบัญชาเมฆยังได้เปิดใจแบบขำๆว่าอยากที่จะรีแมตช์กับโคจิอีกครั้งแต่หนหน้าขอเป็นแบบคิกบ็อกซิ่งครั้งนี้ผมได้เรียนรู้ว่าเขาแข็งแกร่งแค่ไหน แต่หากมีโอกาสผมก็อยากที่จะลองเตะเขาดูบ้าง ยอดมวยชาวไทยเปิดใจทั้งหมด